กลับมากันยินดีต้อนรับสู่ช่องคำไม Channel นะครับผมนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำ mage หนึ่งตัวนะครับที่บอกกันเลยครับว่ามันติดทุก patch เลยครับไม่ว่าจะ season ไหนมันก็อยู่ตลอดกาลครับไม่เคยแบบตก meta เลยนะครับตัวนี้คือมันอยู่ตลอดเวลาอยู่กันนานกาลนานๆๆๆตลอดเลยนะคือมันอยู่ตั้งแต่ RoV เปิดอ่ะคุณผู้ชมคิดดูดิมันอยู่ตั้งแต่ RoV เปิดนะครับนั่นก็คือ Krixi ครับคุณผู้ชม Krixi ครับคุณผู้ชม
Krixi ครับคุณผู้ชม
วันนี้ผมจะมาพูดถึงตัว Krixi นะครับ Krixi นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำ rune พลังแฝงเซต item แล้วก็การ combo คร่าวๆนะครับว่ามัน combo ยังไงว่ามันเล่นยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำหมดเลยนะครับผมนะแล้วก็อธิบายทุกๆขั้นตอนนะครับให้พอที่จะมือใหม่พอจะเข้าใจนะครับมาเดี๋ยวเราจะมาลองดู rune พลังแฝงแล้วก็เซต item ดูกันก่อนนะครับว่ามันมีอะไรบ้างอะไรมันน่าใช้บ้างในปี 2022 นะครับว่ามันควรน่าเล่นแล้วก็น่าใช้อะไรนะครับไปเราไปดูกันเลย rune Krixi นะครับผมขออนุญาตแนะนำเป็น rune นี้นะครับเนื่องจาก Krixi เนี่ยผมจะเห็นเขาใส่เป็นนี่ครับ Desolate 10 แล้วก็ Sustain 10 นะครับตรงกลางเป็นสปิริต10 แต่คุณผู้ชมอย่าลืมนะครับว่า Krixi เป็นตัว burst damage นะครับเซต item นี่เดี๋ยวคุณผู้ชมก็จะรู้นะครับว่าเซต item ของ Krixi เนี่ยแทบจะไม่ออกของดูดเลือดเลยของดูดเลือดเวทแวมไพร์แทบจะไม่ออกเลยผมก็เลยจึงแนะนำนะครับตามที่คลิป rune mage ผมได้แนะนำไปนะครับก็เนี่ยครับจะเป็นในส่วนของใส่ดูดเลือดมาสมุด5เม็ดนะครับเพื่อให้ Krixi poke ปั๊บจะได้มีดูดเลือดจะได้ ลง skill แล้วเราจะได้เลือดกลับมาทำให้ Krixi ยืนเลนเก่งขึ้น fight เก่งขึ้นมี damage มากขึ้นนะประมาณนี้คุณผู้ชมนะครับ stack ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนะพลังเวท 42 จักรเวท 88 เวทแวมไพร์ 8% ความเคลื่อนในการเคลื่อนที่ 5% และก็ความเร็วในการโจมตี 11% ซึ่งมันพอเพียงแล้วว่าเพียงพอสำหรับ Krixi แล้วนะครับผมนะผมขอแนะนำเป็น rune นี้ rune เดียวเลยนะครับผมนะ rune อื่นผมจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับเพราะว่า rune นี้คือ rune เดียวคุณผู้ชมเล่น mage ได้ทุกตัวนะครับอะไรที่มันอยู่ในหมวด mage นะคุณผู้ชมเล่นได้หมดเลยนะครับนี่คือ rune Krixi นะครับแล้วตอนนี้เรามาดูในเซต item ของ Krixi บ้างครับเซต item Krixi นะครับ คุณผู้ชมอย่างที่ผมบอกไปเลยครับว่าแทบจะไม่ได้ออกของดูดเลือดเลยเห็นไหมไม่มีของดูดเลือดเลยนะครับเพราะนั้น Krixi ผมจะแนะนำเป็นสิ่งนี้ก่อนครับแน่นอนครับขึ้นตัดเลือดมาครับขึ้นมาทำไมครับขึ้นมาโดนด่าขึ้นมากันโดนด่าครับคุณผู้ชมขึ้นมากันโดนด่านะครับไม่มีอะไรนะครับแล้วก็ออกของตามนี้นะครับผมนะรองเท้ากันซีซีบางคนอยากจะเติมเกมเร็วก็ออกเป็นรองเท้าวิ่งเร็วบางคนอยากจะลด cooldown หน่อยก็ออกเป็นรองเท้าลด cooldown บางคนอาจจะต้องการ damage เวทแรงหน่อยก็นี่ครับรองเท้าเจาะเวทนะครับแต่ basic พื้นฐานคือก็ออกรองเท้ากันซีซีไปเถอะนะครับอย่างน้อยมันสบายกว่ามันสบายใจกว่านะครับแล้วก็ออกตัดเลือดครับกันเพื่อนโดนด่าครับใกล้กันเพื่อนด่านะครับไม่มีอะไรครับกันเพื่อนด่านะครับแค่นั้นเอง กันเพื่อนด่าแล้วก็ Boomstick ครับ Boomstick นะครับเอาไว้เป็น splash damage นะครับเป็นระเบียบลงรอบข้างๆกับเป้าหมายฮีโร่นะครับแล้วก็มีความเร็วในการเคลื่อนที่ 5% นะครับเอามา ทดแทนในส่วนของ rune spirit ที่หายไป 5 เม็ดก็หายไป 5%นะครับเราก็เอาส่วนนี้มาเพิ่มเติมให้มันเป็น 5%นะครับผมนะแล้วก็ขึ้นด้วยมงกุฎครับบางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยผมต้องการ damage เจาะเกราะว่ะบางคนอาจจะออกสิ่งนี้ก่อนก็ได้ครับนี่ครับ Spooky Mask แล้วค่อยขึ้นเจาะเวทแล้วค่อยเราก็กลับมาวกใหม่ครับเราก็กลับมาวกเป็น Staff of Null ใหม่ อะไรประมาณนี้คุณผู้ชมแต่ก็เซตแบบนี้แต่คุณผู้ชมมันพื้นฐานมากกว่านะครับแล้วก็ปิดสุดท้ายด้วยปิดด้วยแข็งนะครับเมื่อเรากดแข็งเสร็จนะครับรีบกดซื้อเกราะเกิดให้ไวนะครับเมื่อกดซื้อเกราะเกิดให้ไวเสร็จเราก็รีบกดซื้อเคียวให้ไวแค่นั้นเองนะครับพยายามฝึกไว้ในส่วนนี้นะครับคุณผู้ชมนะนี่คือเซตไอเทมของ Krixi นะครับที่ผมอยากจะแนะนำนะครับเซตนี้เลยนะครับประมาณนี้นะครับไปดูในส่วนของพลังแฝงกันเลยพลังแฝง Krixi นะครับช่วงนี้ผมค่อนข้างจะติดในส่วนของพลังแฝงอันนี้ละสิคุณผู้ชมเนี่ยผมรู้สึกว่าพลังแฝงอันนี้ damage มันจะชัวร์กว่าหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมต้องการ คือเนื่องจากช่วงนี้ผมเล่น Krixi แล้วมันรวยช้านะครับผมเล่นเป็น damage ตัวที่1นะครับทำให้มันค่อนข้างจะเบาบางเงินจะตามน้อยอย่างที่ทุกคนรู้ครับว่า mage เนี่ยโดน tag lane โคตรบ่อยนะครับบางทีเราไปยืนแช่เลนนานๆเงินจนนะครับผมก็เลยเอาพลังแฝงนะครับทำให้มันมีเงินหน่อยอ่ะสักนิดนึงก็ยังดีนะครับแต่ข้างล่างนี่ผมว่าผมจะเปลี่ยนนะผมจะเปลี่ยนเป็นสิ่งนี้นะครับนี่ครับ นี่ครับให้มีเจาะเกราะเวทอยู่บ้างนะครับบางคนก็บอกว่าเอ้ยอยากจะเอานี่ก็ได้เนี่ยครับจะได้เพิ่มพลังเวทนะครับเนี่ยเพราะว่ามันมีพลังเวทโบนัสอีก 8% ก็ถ้าใครเล่นเป็นสาย damage แบบจ๋าๆเลยนะครับแบบออกเวทล้วนเลยอันนี้ก็จะเป็นใน1เซตไอเทมที่โอเคนะครับแต่ว่าถ้าใครแบบเล่นเป็น mage กึ่ง tank หน่อย mage กึ่ง tank เหมือนพวกตูเลนนะครับมันต้องเล่นเป็นกึ่งแท้งนิดหน่อยก็ออกมาเป็นนี่ครับ Holy Verdict ก็ได้ครับเพื่อทำการเจาะเวทนะครับแต่ว่าในส่วนตัวผมนะครับผมขอแนะนำเป็นตัวนี้ดีกว่าครับนะ Blessing นะครับนี่คือพลังแฝงของ Krixi นะครับบางคนก็อาจจะไม่ได้เล่นอันนี้ก็ได้ครับบางคนนี่ครับเล่นเป็นในส่วนของนี่ครับ Holy Summoner ครับผมบางคนอาจเล่น Holy Summoner ก็ได้มีแข็งหนึ่งอันนะครับไม่ใช่ Holy Summoner Holy Thunder Holy Thunder นะครับก็คือตู้มเดียวนะครับตอนปล่อย skill หนึ่งไปครับผีเสื้อครับโดนปั๊บมันจะแรงขึ้น damage แค่จังหวะเดียวนะครับโดนแค่จังหวะเดียวนะคุณผู้ชมถ้าใครเล่น burst ก็โดนจังหวะเดียวก็เป็นอีกพลังแฝงที่แนะนำนะครับส่วนอีกพลังแฝงหนึ่งก็น่าจะเป็นตายเกิดนะครับถ้าสำหรับใครที่แบบซ้อมทีมหน่อยทีมแบบเลือก comp มาแล้วว่าโอเคต้นเกมเราต้องเอาให้หนักๆนะครับก็เลือกเป็นตายเกิดนะครับแต่บางคนก็บอกว่าเอ้ยชอบกด ulti เล่นอะไรแบบนี้ชอบกด ulti เป็นชีวิตจิตใจก็ออกเป็น Devil Awakening ก็ได้ครับแบบกด ulti แล้วมันจะแรงขึ้นให้กด ulti แล้ว cooldown มันจะเร็วขึ้น skill 1 skill 2มันจะเร็วขึ้นอะไรประมาณนี้ครับแต่ส่วนตัวผมจะใช้อันนี้ครับรู้สึกว่าอันนี้มันง่ายสุดเลยครับ Holy Thunder ผมก็ชอบใช้เหมือนกันนะเมื่อก่อนแต่ผมรู้สึกว่า damage มันได้แค่ช็อตเดียวนะครับผมขอเลือกเป็น damage ที่มันระยะยาวดีกว่าอย่างเช่นพลังแฝงอันนี้นะครับผมขอแนะนำเป็นเซตนี้นะครับ ครับคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Krixi นะครับผมนะ Krixi นะครับอย่างที่ทุกคนไม่เคยรู้กันนะครับว่า skill นะครับเมื่อโจมตีโดนศัตรูนะครับความเร็วในการเคลื่อนที่ของเราจะเพิ่มขึ้น 25% นั่นหมายความว่ายังไงหมายความโทษทีครับหมายความว่ายังไงนะครับเอา creep ออกไปก่อนเอาศัตรูมาหมายความว่ายังไงครับหมายความว่าถ้าเรา skill โดนศัตรูไหมมันจะมีแบบเหมือนออร่าเราจะวิ่งเร็วขึ้นอันนี้ก็เหมือนกันเราจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับคุณผู้ชมเราจะวิ่งเร็วขึ้นแบบสักแป๊บหนึ่งแล้วถ้าเราโดนแบบนี้ เราจะวิ่งเร็วปึ๊บแล้วถ้าเราลง skill ใส่หมดเลยเห็นไหมทุกคนเราจะวิ่งเร็วขึ้นครับคุณผู้ชมนี่ผมไม่ได้เอาของตีไว้นะ เพราะฉะนั้น Krixi นะครับถ้าทุกคนอยากจะหนีนะครับหรือว่าอยากจะเข้า fight นะครับคุณผู้ชมใส่ไปเลย นะครับเนี่ยครับมันจะวิ่งเร็วขึ้นครับ มันจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับก็ถ้าโดน skill เยอะก็ stack ละ25 stack ละ25 stack ละ25ครับก็ลองคิดดูครับหลาย stack ก็วิ่งเร็วขึ้นนะครับนี่คือ combo ของ Krixi นะครับถ้าทุกคนอยากจะเข้า fight หรืออยากจะออก fight นะครับก็ควร skill 1 skill 2หรือว่า ulti อะไรครับไว้สำหรับหนีหรือว่าเอาไว้เพิ่มความเร็วในการโจมตีประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปหน้าผมคลิปต่อไปจะเป็นอะไรว่าผมจะมาทำอะไรต่อฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามกันส่วนวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับไว้เจอกันครับผม